ความตายคือจุดจบ หรือแค่การเปลี่ยนฉาก ลองนึกภาพ คุณกำลังนั่งดูละครเวทีเรื่องยาว ตัวละครที่คุณรักกำลังเผชิญวิกฤตสุดขีด ไฟเวทีค่อยๆ มืดลง ดนตรีเงียบหาย แล้วม่านปิดสนิท ทุกอย่างจบลงหรือแค่เปลี่ยนฉากไปสู่อีกตอนที่คุณยังไม่ได้เห็น คำถามนี้ไม่ใช่แค่ปรัชญาเก่าแก่ แต่เป็นคำถามที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญในบางช่วงชีวิต ไม่ว่าจะตอนสูญเสียคนใกล้ชิด ตอนเจ็บป่วยหนัก หรือตอนนั่งเงียบๆกลางดึก มันทำให้หัวใจเต้นแรง และสมองวนเวียนไม่หยุด ความตายคือจุดจบแห่งทุกสิ่ง หรือการเปลี่ยนฉากในบทละครอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล บทความนี้จะพาคุณสำรวจมุมมองหลากหลาย จากวิทยาศาสตร์ ปรัชญา ศาสนา และประสบการณ์มนุษย์ เพื่อให้คุณได้เล่าให้ฟังตัวเองอีกครั้ง ด้วยความลึกซึ้งที่ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นการชวนคิดที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตไปตลอดกาล วิทยาศาสตร์ ความตายคือดับ หรือรีไซเคิล ทางกายภาพ ความตายชัดเจนมาก หัวใจหยุดเต้น สมองขาดออกซิเจน ธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟในร่างกาย สลายตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติ อะตอมที่เคยเป็นคุณวันนี้ อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ ดอกไม้ หรือแม้แต่ร่างกายของคนรุ่นหลัง พลังงานไม่สูญหายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนรูปตามกฎฟิสิกส์ข้อพื้นฐาน แต่คำถามที่ลึกกว่านั้นคือ แล้วจิตสำนึกล่ะ การศึกษาประสบการณ์ใกล้ตาย หรือ Near Death Experiences ในปี 2025 โดยทีมนักวิทยาศาสตร์นำโดย ดร. Franz Lerner จาก Beijing Institute of Mathematical Sciences and Applications เปิดเผยภาพที่ชวนขนลุก ผู้รอดชีวิต 48 คน บรรยายแสงสว่างยิ่งใหญ่ไกลออกไป อุโมงค์มืด ตำแหน่งบันไดสวรรค์ เจอญาติที่จากไปแล้ว หรือแม้แต่พี่นางฟ้ากับพระเยซูในชุดขาว บางคนเห็นรูปทรงเรขาคณิตซับซ้อนเหมือนเมทริกซ์จักรวาล สิ่งที่น่าสนใจคือ ประสบการณ์เหล่านี้ไม่ได้สุ่ม มันถูกจัดกลุ่มตามรูปทรงภูมิข้าง แบบอุโมงค์ แบบโค้ง ซึ่งอาจเกิดจากสมองขาดเลือด หรือสูญเสียข้อมูลทางประสาทสัมผัส วัฒนธรรมก็มีผล คนตะวันตกเห็นพระเยซู คนเอเชียเห็นพระโพธิสัตว์ หรือแม้แต่แสงสว่างทั่วไป การศึกษาล่าสุดยังพบคลื่นสมองพุ่งสูงในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ราวกับสมองกำลังเล่นหนังเรื่องสุดท้ายก่อนปิดเครื่อง วิทยาศาสตร์ยังไม่สรุปได้ว่ามีโลกหลังความตายจริงหรือไม่ แต่ยืนยันว่าความตายทางกายภาพอาจไม่ใช่จุดจบเงียบสนิทของประสบการณ์จิตใจ ปรัชญา ความตายคือศัตรูหรือเพื่อนสนิท นักปรัชญาแบ่งกันชัดเจนสองฝั่ง ฝั่งทวีนิยม เชื่อจิตกับกายแยกกันได้ เพลโตในบทสนทนาเฟโด ยืนยันว่าวิญญาณอมตะ เพราะมันคล้ายกับแบบโมเดลนิรันดร์หรือ Forms ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ชีวิตกับความตายเป็นคู่ตรงข้าม ดังนั้นหลังตายวิญญาณต้องมีชีวิตในรูปแบบอื่น ฝั่งกายภาพนิยมอย่างเบอร์ทรานด์ รัสเซล บอกตรงๆว่า เมื่อสมองดับ จิตก็ดับ ความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายคือผลผลิตจากความกลัวความมืดมิด ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ แต่สายสโตอิซิซึม ปรัชญาเฮเลนิสติก กลับมองความตายเป็นเพื่อนที่ช่วยให้เรามีชีวิตอย่างเต็มที่ มาคัส ออเรเลียสบอกว่า ความตายยิ้มให้เราทุกคน เราทำได้แค่ยิ้มตอบ เอพิกเตตัสบอกว่า ฉันหนีความตายไม่ได้ แต่ฉันหนีความกลัวความตายได้ เซเนกาบอกว่า อย่าปฏิบัติเหมือนมีเวลาอีกหมื่นปี ความตายยืนอยู่ข้างคุณเสมอ พวกเขาสอนเมเมนโตมอริ จงนึกถึงความตายทุกวัน เพื่อที่จะไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ ถ้าความตายคือการเปลี่ยนฉาก เราจะเล่นบทนี้ให้สมบูรณ์ที่สุด ศาสนา แต่ละคติสอนอะไรกันแน่ ในประเทศไทยที่พุทธศาสนาเถรวาทเป็นหลัก ความตายคือการเปลี่ยนฉากชัดเจนที่สุด พระพุทธเจ้าสอนอนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง กายสลายไป แต่จิตหรือกระแสแห่งวิญญาณยังไหลต่อไปตามกรรม เกิดใหม่ในหกภูมิ คือเทวดา มนุษย์ อสูร เปรต สัตว์เดรัจฉาน นรก จนกว่าจะดับกิเลส บรรลุนิพพาน ซึ่งคือจุดจบที่แท้จริงของวัฏฏะสงสาร ไม่ใช่ความตาย แต่เป็นการหลุดพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายซ้ำๆ ศาสนาอื่นๆ ก็คล้ายกันแต่ต่างรายละเอียด อย่างฮินดู อัตมัน หรือวิญญาณแท้อมตะ เกิดใหม่ตามกรรม ซึ่งคือสันสาระ จนหลุดพ้นเป็นโมกษะ คือรวมกับพรหมัน คริสต์ ความตายเป็นประตูสู่ชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หรือนรก ขึ้นอยู่กับความเชื่อและการกระทำ อิสลาม หลังตายมีบาซะ ซึ่งคือช่วงรอก่อนวันพิพากษา วิญญาณรอผลกรรม ทุกศาสนาเห็นพ้องกันว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะที่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในฉากนี้ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อรู้ว่าอาจมีฉากต่อไป ไม่ว่าคุณจะเชื่อฝ่ายไหน วิทยาศาสตร์ที่ยังค้นหา ปรัชญาที่ชวนยิ้มให้ความตาย หรือศาสนาที่ให้ความหวัง คำถามนี้มีพลังมหาศาล มันบังคับให้เราถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นฉากสุดท้าย ฉันอยากทิ้งอะไรไว้บ้าง คนที่กลัวความตายที่สุด มักจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเต็มที่ ส่วนคนที่ยอมรับความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มักใช้ทุกวินาทีอย่างมีค่า อย่างที่มาคัส ออเรเลียสบอกว่า คิดว่าตัวเองตายแล้ว แล้วใช้ชีวิตที่เหลือตามธรรมชาติ ปิดม่านหรือเปิดฉากใหม่ ความตายอาจเป็นจุดจบของฉันในรูปแบบนี้ แต่ก็อาจเป็นเพียงการเปลี่ยนฉาก จากละครเรื่องชีวิตมนุษย์คนนี้ ไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่า ซึ่งเรายังไม่มีสคริปต์ ในมุมมองของคุณ ความตายคือจุดจบหรือการเปลี่ยนฉากที่สวยงาม